สวัสดีครับ สวัสดีสุริยาพาบรรทุกนะครับ คลิปนี้เราอยู่ท่าเรือคลองเตยอีกแล้วนะครับ อยู่ท่าเรือคลองเตยแล้ว ตอนนี้ shifter เขาพักเที่ยงคืนอยู่นะฮะ เดี๋ยวเรารอสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขาจะมายกตู้ให้เนาะ วันนี้เราไป อ่าซอยวัดโพเเจ้แถวแถวโพเเจ้นะครับ ไม่แน่ใจว่าซอยไหนเหมือนกันเดี๋ยว อ่า งานใหม่นะ โอเคครับ
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบอสบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์จึงปฏิเสธอ้าย
เรามาได้คิวสองนะครับ มีสามตู้ วันนี้มาอีซูซุทั้งสามคันเลยนะสามหกศูนย์ นี่นะครับ คันแรกคิวแรกเขาเรียกเข้าไปแล้วนะครับ ก็ไปม้วนข้างในนะครับ ตั้งลำ ก็ถอยเข้าไปครับ เดี๋ยวมีคนดูท้ายให้อยู่แล้วนะครับ โรงงานโกดังแบบนี้ โอเคนะครับ ถึงคิวเราแล้วนะ ต้องม้วนก่อน มันจะไปซอกโน้น ม้วนก่อนนะครับ ม้วนก่อน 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 เอาหัวกินหางไปเลย เอาหัวกินหางไปเลย นี่ก็ถอยตรงนะครับ ขอซูมนิดนึง น่าจะถอย ตรงไปก่อนนะครับ เลี้ยงพวงมาพวงมาลัย เลี้ยงพวงมาลัยตรงไปก่อนนะครับเพราะว่าท้ายใกล้จะได้ที่แล้วก็ เริ่มคืนพวงมาลัย อาจจะช้านิดนึง มันต้องชิดฝั่งนี้อีกใช่ไหม มันต้องเอาตูดชิดฝั่งนี้อีกอะ
ถ้ามันหักมันจะติดฝั่งซ้ายเดินหน้าเลยเดินหน้าตรง ถอยไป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 ตรงไปก่อนตรงไปก่อน ตรงไปก่อนจะเพิ่งหัก ตรงไปก่อน ตรงไปเอาหักเลยพี่หักเลย หักเลยหักเลย หักเลยหักเลยเอาขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นล้อขึ้นล้อ กลางเลยกลางเลยกลางเลย ถอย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  ถอยไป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 พี่ถอยไปถอยไป ถอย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 ไปถอยไป เอ็ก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  ถอยไปถอยไปถอยไป ถอยไปพี่ถอยไปตรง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 ถอยไปถอยไปถอยไป ถอยไปเอ็กถอยไปเอ็ก ถอยถอยถอย ถอยไปถอยไปถอยไปพี่ถอยไปเลยพี่ ถอยไปถอยไป เอ็กเอ็ก น้ำเชื่อมเลยครับ
โอเคนะ <laughs> เสียงดังนิดนึง <laughs> มีคนดูให้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วง อ่าตามโกดังนี่นะมันมีมันมีสินค้าอยู่ตรงนี้นะที่ที่ผมกลัวจะจะชนเมื่อกี้นะแล้วก็มันมีเจ้าอ่าสี่ล้อเฮ้ยหกล้ออยู่ตรงนู้นนะครับมันก็เลยทำให้การพับมีปัญหานิดนึง โอเค นี่นะประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับสุริยาพาบรรทุกมีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆก็เดี๋ยวจะมาลงให้ดูเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ก็ถอยประมาณนี้ ก็ต้องฟังเขานิดนึงนะเพราะว่ามัน มันแคบทั้งสองฝั่งนะครับมันแคบทั้งสองฝั่ง แล้วมันเป็นในในร่มด้วยนะมันมองไม่เห็นเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยสุริยาพาบรรทุกมีคลิปอะไรใหม่ๆก็จะลงมาไว้ให้ดูสำหรับใครที่เข้ามาชมใหม่นะก็ฝากกดกระดิ่ง อ่ารอชมคลิปใหม่ๆได้เลย มันจะได้แจ้งเตือนนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แหละ เจอกันคลิปหน้า ที่ไหนยังไง รอติดตามรับชม สวัสดีครับ
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอกคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเหตุผลหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์ปฏิเสธอ้าย